ไปดูโมเมนต์น่ารักน่ารักของอาจารย์เฉลิมชัยนะคะ ที่ควงคู่ภรรยาไปออกทริปค่ะ ก็คือการขี่มอเตอร์ไซค์ในต่างประเทศนั่นเองนะคะ ก็คือไปเที่ยวเนาะใช้เวลาบั้นปลายของชีวิตในการท่องเที่ยวไปกับคนที่รักคนที่รู้ใจนะคะ ซึ่งภาพที่ออกมาก็คือเต็มไปด้วยรอยยิ้มแล้วก็ความสุขค่ะ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ใช้ชีวิตคุ้มมากๆนะคะสำหรับอาจารย์เฉลิมชัยค่ะ ศิลปินชื่อดังที่แม้ว่าตอนนี้อาจารย์จะเลิกวาดรูปไปแล้ว แล้วก็มาใช้ชีวิตท่องเที่ยวไปในวัย หกสิบแปด ปี กับภรรยาสุดที่รักนะคะ หรือว่าบางทีก็จะเห็นออกทริปขี่มอเตอร์ไซค์ท่องเที่ยวไปพร้อมๆกับลูกศิษย์ค่ะ โดยอาจารย์เฉลิมชัยนะคะ ก็คือเคยกล่าวไว้ว่าตัวของผมเนี่ยออกกำลังกายให้แข็งแรง เพื่อขี่มอเตอร์ไซค์ให้ได้นั่งสมาธิภาวนา ให้จิตใจยอมรับกับทุกเรื่อง ยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นในวันข้างหน้าก็คือความตายยอมรับทุกอย่างยินดีกับทุกอย่าง แล้วก็ใช้ชีวิตให้เป็นอิสรภาพยามแก่เฒ่า เที่ยวไปเรื่อยๆจนตาย ส่วนวาดรูปก็วาดเล่นๆ พักผ่อนสนุกๆ ไม่เอาอะไรมาก ไม่อยากเห็นชีวิตตัวเองต้องทำงานหาเงินให้ลูกให้หลาน จนตัวเองล้มป่วยแล้วก็ตายไป ไม่ได้ใช้ชีวิตท่องเที่ยวพักผ่อนผมเลือกแล้วเลือกทางนี้ทางแห่งความสุขของตัวเองยามแก่เฒ่าแล้วก็ตาย ซึ่งในช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะคะ อาจารย์เฉลิมชัยแล้วก็ภรรยาพร้อมๆกับลูกศิษย์เพื่อนๆคนสนิทค่ะ ก็ได้เดินทางลัดฟ้าไปประเทศญี่ปุ่นนะคะ เพื่อขี่มอเตอร์ไซค์ท่องเที่ยวท่ามกลางอากาศหนาวแล้วก็ใบไม้เปลี่ยนสี ซึ่งก็จะเห็นได้ว่าอาจารย์เฉลิมชัยในวัย หกสิบแปด ปีนั้นก็ยังคงสดใสแล้วก็เท่มากๆในชุด biker นะคะ ซึ่งก็มีภรรยานะคะป้าแจงกนกวรรณนะคะ อยู่เคียงข้างตัวไม่ห่างเลยถ่ายเซลฟี่กันแบบโอ้โห ทั้งหวานทั้งเท่จนแบบแทบจะลืมอายุไปเลยค่ะ ส่วนลูกชายนะคะก็บินตามไปทีหลังนะคะ ก่อนจะพากันไปดูงานศิลปะที่พิพิธภัณฑ์ ซึ่งในช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะคะ อาจารย์เฉลิมชัยและคณะก็เพิ่งที่จะเดินทางไปขี่มอเตอร์ไซค์ท่องเที่ยวหลายประเทศในยุโรปทั้งเยอรมันสวิตอิตาลีออสเตรเลีย เรียกว่าท่องเที่ยวกันแบบฉ่ำๆปอดตามที่ตั้งใจไว้เลยค่ะ และที่สำคัญนะคะก็คือว่าภรรยาอย่างป้าแจงก็ตามไปด้วยทุกที่เลย เป็นรุ่นใหญ่ที่ใช้ชีวิตได้น่าอิจฉาสุดๆค่ะ แถมแต่งงานกันมามากกว่า สามสิบ ปีก็ยังหวานไม่เปลี่ยนเลยจริงๆค่ะ